รองเท้า3คู่ที่พวกแกควรจะมีไว้อะเหรอ นี่เลย ข้อแรกเลยนะ ให้คู่แรกรองเท้าส้นสูงสีดำเอารองเท้าส้นสูงสีดำนะ แต่ว่าขออย่างหนึ่งอย่าซื้อหัวทู่หัวมน ไม่ต้องแหลมมาก แต่ว่าขอให้มันเป็นทรงเรียวนะ เหตุผลเดี๋ยวมาว่ากันทีหลัง ส่วนคู่ที่2ฉันอยากให้พวกแกซื้อรองเท้ารัดส้น แต่หัวปิดนะแล้วก็เอาสีอ่อนนะเอาหัวปิดเช่นกันนะ แกอย่าเอาหัวทู่ไอ้พวกหัวใหญ่ๆที่แบบใส่แล้วแบบว่าหัวมันเป็นเตารีดออกมาอะไรเงี้ย แกอย่าเอา แล้วก็คู่ที่3เอาขอส้นเตี้ยสีอ่อน เอาแบบ flat shoes เลยแบบเนี้ย เอาแบบเดินสบายๆแทนรองเท้าแตะ เหตุผลเพราะอะไรเหรอ เพราะว่าพวกแก ชอบใส่รองเท้าแตะเดินในออฟฟิศกัน เสร็จแล้วพวกแกก็เดินไปกินข้าวเดินไปไหนมานู่นมานี่ แล้วพอแกออกไปเจอคนน่ะ มันเสียบุคลิกไง ฉันก็เลยไม่อยากให้พวกแกทำอย่างนั้น แล้วสีอะไรเหรอ อ๋อ ไอเรื่องสีเนี่ยขอสีอ่อน แต่ว่าพวกแกจะแบบ อ่อนอันไหนประมาณไหนเนี่ย ฉันอยากให้พวกแก ลองสวมดู ถ้าอันไหนที่แกรู้สึกว่า เฮ้ย มันเข้ากับสีผิว ใส่แล้วเท้าแกขาวผ่อง แกเอาอันนั้น แกอย่าไปซื้อตามเพื่อนว่าแบบ คนนั้นใส่สีนูดนั้นแล้วสวยอะไรแบบเนี้ย เพราะว่านูดมันมีหลายนูด มันมีนูดชมพู นูดน้ำตาล นูดนู่นนูดนี่นูดนั่น แต่ว่ามันไม่เข้ากับผิวแกไง ปรากฏว่าพอแกใส่มาแกไปซื้อตามเขา แต่แกใส่แล้วเท้าดำ แล้วบางทีอ่ะบางคนเท้ามันลอยขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย แล้วก็กลายเป็นว่าแบบเท้าแกดำมันไม่สวย นั่นแหละ แค่นั้นเอง ถ้าอยากรู้เรื่องอื่นอีกเหรอ ได้ นอกจากในเพจ Bspective อันนี้นะ ฉันมี YouTube ด้วย ชื่อเหมือนกัน Bspective แล้วถ้าเกิดพวกแกสงสัยว่ามีอะไรที่พวกแกอยากรู้เพิ่ม แกไลน์มาหาฉัน Bspective เหมือนกันนะ โอเค แล้วจะตอบให้นะจ๊ะ นะ โอเคนะ แล้วคุยกัน บ๊ายบาย